สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มีโอกาสกลับมาบ่อที่สวนครับผม บ่อกึ่งธรรมชาติของเราที่ปล่อยปลาแล้วไม่ได้ให้อาหารนะครับ วันนี้ก็จะมาเทสทุ่นครับทำ ทุ่นตัวใหม่มา ลองเพิ่งเคยลองทำ ทรงแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่า เขาจะเรียกว่าทรงอะไรก็คือ ยาวมากครับนี่35 เซน1 ศอกเลยครับผม body อยู่ที่ประมาณ อยู่6 มิลครับ แล้วก็ ความยาวนี่13 เซนครึ่งครับ อยากรู้ว่าอาการจะเป็นยังไงครับ ทุ่นทรงนี้ อยากรู้อะไรก็ลองดูครับผม ไม่เสียหายก็ จะได้ตกได้ทั้งแบบ ตกได้ทั้งบ่อแล้วก็ตกได้หมายธรรมชาติด้วยครับ เพราะว่า ทุ่นมันดอกใหญ่แล้วก็ ยาวด้วย น่าจะยืนน้ำยืนลมได้ดีครับ เดี๋ยวยังไงเราลองดูอาการกันครับว่าอาการจะชัดเจนไหม วันนี้ผมก็จะตกเป็น ตั้งนะครับ รวมช่างตะกั่ว รวมตะขอนะครับผม ตั้งอยู่3ข้อสี ผมก็จะตก3ข้อสีเลยครับผม ทั้งตอกทั้งถอนวัดได้หมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอาการกัน แล้วก็วันนี้ผมจะเน้นถ่ายอาการทุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมที่ทุ่นเลย น่าจะไม่ถ่ายตอน อัดปลาหรือว่าเยอะปลานะครับ โอ้ไปแล้วครับ เล็กกวน โอ้หลุด กินเบามากครับปลาอะไรขอดูหน่อยเถอะ โอ้ปลานิล กินเบามากเลย ข้างในข้างใน ติดนิดเดียวเองครับ ไซส์สวยๆเลย ดูนะครับ นึกว่าฝูงปลาเล็กกวน กินเบาเหลือเกิน ข้อที่ต่อข้อถอนข้อครับผม ไปเป็นปลานิลครับกินแบบ ไป อ้าวไม่โดนปากแล้วครับเนี่ยโดนไหม ตัวนี้ฟาวครับนะ <laughs> น่าจะเข้ามาตอมครับ ทุ่นหายครับ หาทุ่นไม่เจอ <laughs> ปลากิน โอ้ ปลาดุกนะครับ กำลังซูมหาทุ่นครับ หาไม่เจอ เนี่ยครับที่กวนเรา ถ้ากินนี่ไม่เข้าปากครับตะขอเราใหญ่ โอ้ ดูครับนะ โอ้ก็ว่าทำไมวัดไม่ติด หลุดอีกแล้วครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับนะ หลุดอีกแล้ว โอ้โหตัวปัญหา นวลจันทร์ครับนะ สองตะขอเลย ปูนะครับ ปูอีกแล้ว ปลาเล็ก โอเคครับนะ วันนี้ก็ยังได้เห็นอาการทุ่นกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าปลาเล็กแล้วก็ปูจะกวนเรา หนักมากครับผม คือปูนี่เยอะเลยครับที่ สายหน้านี่ช้ำหมดครับ เปลี่ยนบ่อยมากครับ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ทุ่นอาการก็ชัดเจนอยู่ครับ แล้วก็มีผลงานให้น้าๆได้รับชมด้วย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงส่งผลงานกันเลยวันนี้ นี่ครับนะพอได้กับข้าวนะครับ หลายมื้ออยู่ ปลานิลไซส์สวยๆเลย นวลจันทร์หนึ่งตัว แล้วก็ปลาดุกครับ ปลาเล็กนิดหน่อยที่มากวนเบ็ดเรา ไป ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ